ท่านอาจสงสัยนะครับ อันนี้คืออะไร ผมเองผมก็สงสัย แต่อันนี้ เห็นเห็นกันนะครับ เห็นเห็นกันทุกวันประจำ กุมาร นางรำ นางกวัก อันนี้ผมเชื่อนะครับว่าศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แต่นี่ อะไร คนใช่ไหม ลูกกอกไม่น่าใช่ เดี๋ยวถามอาจารย์สุตา อาจารย์ครับ อันนี้ อะไรครับเนี่ย เป็นอะไร
เป็นหุ่นขี้ผึ้ง
เอามาจากไหนในหุ่นขี้ผึ้งครับ
หุ่นขี้ผึ้งนี่เอาคือว่าเอาไปให้สัปเหร่อยัดเข้าปากคนตายได้ปากศพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาจากปากศพ
เอามาจากปากศพ
มาได้ไงครับ อาจารย์
เอาพ่อสัปเหร่อ
ฝากไว้เหรอ
จะ ฝากไว้สัปเหร่อฝากไว้ก่อน
ฝากไว้หมดเนี้ย
ฝากไว้
หมดเนี้ย
เอาฝากไว้วัดละศพละศพเจ็ดศพเจ็ดวัด
เอาฝากเอา
เลย
เอาอะไรฝากเอาอะไร
มันเลยเจ็ดประชาเอาขี้ผึ้งฝากสัปเหร่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัด
เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์เอาขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้ง
หมดเนี่ยเหรอ หมดเนี่ยเหรอ
หมดนะเอาหมดเนี่ยนะ
ปั้นลูกองค์ใหญ่เท่าตัวใหญ่เท่านี้เนี่ยเหรอ
เล็กเอามาผสมปั้นองค์ใหญ่ทีหลังเอามาผสม
เดี๋ยว อ๋อ เอาขี้ผึ้งก้อนเล็กๆ
ก้อนเล็กขนาดเท่าหัวเนี่ยเอามาอุดปากแล้วก็ต่อไปอุดปากแล้วทีนี้เราก็เอามาผสมกับขี้ผึ้งธรรมดาอีกผึ้งของรางใหญ่นี่นะ
โอ้ ผมเข้าใจแล้ว เดี๋ยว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 เข้าใจแล้ว
เอามา
คือเอาขี้ผึ้ง ไปให้สัปเหร่อฝากไว้ที่ ศพ
สี่ศพ
แล้วก็ เอาจากปากศพมา
เอามาผสม
เอาเอาขี้ผึ้งจากปากศพมา
จาก
กี่ กี่ กี่ศพครับเนี่ย
เจ็ดศพ
โอ้โห จริงไหมเนี่ย
เจ็ดศพเจ็ดเมน
จริงๆหรือ
จริง เจ็ดศพเจ็ด
แล้วก็มาแล้วก็เอาขี้ผึ้งมาผสม ให้ได้เป็นหุ่นอย่างนี้ คนหรือเปล่าเนี่ย
ขี้ผึ้ง
นี่มันขา
ขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งใช่ไหมเนี่ย
อ่าขี้ผึ้ง
นึกว่าลูกกอก
อืมขี้ผึ้ง
เอาแล้วอาจารย์ทำทำไม
เอามาทำ
ทำทำไม ทำทำไมเนี่ย
เอามาทำแบบละให้ลักษณะคนที่นับถือได้แบบลักษณะผัวเมียทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้ดีกันได้
โอ้ เป็นสิ่งที่ดีทำแล้วสิ่งที่ดี
เป็นสิ่งเป็นเป็นสิ่งที่ดี
เหรอ
เมียหนีก็ดึงให้เมียขึ้นมาผัวผัวหนีดึงมาให้ผัวได้ทุกอย่าง
อาจารย์ก็มีคาถาดิ
คาถาควบคุมได้ดึงมาให้อย่างเดียว
มีมีไหม มีเหรอ
เขาเรียกอะไรขี้ผึ้ง อุดปากผี อืมเจ็ดประชา อืม
โอ้เนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะ
นี่นะ นั่นนะ นั่นนะ
เนี่ยนะ
เจ็ดประชาจ้ะเจ็ดเป็นวัดทั้งหมด
อาจารย์จับจับจับหงายได้ไหมจับจับค่อยๆอาจารย์จับที่ผมไม่ผมไม่จับหรอกอาจารย์จับที่ล่ะ
ได้ ได้
ผมไม่จับหรอก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ยผมไม่กล้าจับหรอกเนี่ย
อ่า อันนี้
หงาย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 แล้วนอน
ง่ายได้เป็นไร
อุ้ยเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยอุ้ยไม่กล้าจับ
อืม อืม
เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อืม อืม
แล้ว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 มี ถามตรงนะอาจารย์นะมีผีไหมเนี่ย
มีครับ
ในเนี้ยมีไหม
อยู่ในเนี่ยมีทั้งหมด อยู่ในเนี่ยผสมอยู่ในนี้ทั้งหมดอยู่ในเนี่ยอยู่ในนี้
อาจารย์สัมผัสได้ไหมผีเนี่ย
ไอ้ผีนี่บางที คนที่ไม่ถูกต้องปองดองกันมันจะทำให้อันตรายเป็นไป
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แป๊บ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 มีดับดับเดี๋ยว โอ้ย อุ้ยทำไมหัวใจผมเต้นเร็วจังวะอาจารย์
อืม
จริงๆนะเนี่ยเต้นเร็วเต้นเร็วเลยละอุ้ยผิดสังเกตนะ
จริง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จากจากศพเหรออาจารย์
เจ็ดศพ
ขี้ผึ้งเนี่ยนะ
ขี้ผึ้งเจ็ดศพ
เจ็ดศพเอามารวมเนี่ยนะ
เอามารวมกันเป็นก้อนใหญ่โตขนาดนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้ง
แล้วแล้วทำยังไงครับเนี่ยให้ ให้ที่ว่าผัวเมียทะเลาะกันมาดีกันเนี่ย
ให้ผัวเมียทะเลาะกันแล้วก็มาสวดในหุ่นเจ็ดประชานี่อุตปพีนี่เจ็ดประชานี่ ให้ผัวเมียขึ้นกันมาดีกัน
โอ้ว่าในนางกอนางขอคนนี้
อืม เออนั่นนะ ขึ้นมาดีกันทะเลาะกันให้ขึ้นมาดีกัน
ทะเลาะกัน จะไปเป็นมีไปเป็น อะไรไปหาเมียน้อยจะไปหาผัวน้อยผัวหลวงเงี้ยเหรอ
เออนะจังเออผัวผัวนี่ไปหาเมียน้อยเอาคืนมาให้เมียหลวงได้
โอ้
เมียหลวง
จริงป่ะเนี่ย
นอกจากใจผัวไปหา
จริงไหมเนี่ย
จริงเนี่ยของทำได้จริงเนี่ยก็ทำมาสวดหุ่นตัวนี้เจ็ดประชาเนี่ยเนี่ยแต่ว่าเจ็ดประชา
โล จริงๆไงเนี่ย
จริงของเจ็ดประชาเจ็ดเมนวัด
ใช้วิจ
ก็เลยเรียกเจ็ดประชา
ใช้วิจารณญาณนะครับชมดู
อืม
ถามถามว่าผมเชื่อไหม
อะไรเจ็ดประชา
แต่หุ่นนี้แปลกครับ
อืม
ปั้นเป็นตัวคนเลยนะอาจารย์มีแขนด้วย ทำไมต้องปั้นเป็นตัวคนด้วยล่ะ
เป็นตัวคนนะ
ต้องมีมีไหมเนี่ยผู้หญิงผู้ชายคนไหนเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ชายนี่ผู้หญิงนี่
อ่าทำไมรู้ได้ไง
ผู้ชายอยู่ข้างขวาผู้หญิงข้างซ้าย
โอ้รูปร่างเท่ากันหมดแต่ผู้ชายอยู่ทางขวาผู้หญิงอยู่ทางซ้าย
เท่ากันหมด แต่แต่ผู้ชายใหญ่ตัวหน่อยนึง
อืมปั้นเองไหมเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ผู้หญิง ปั่นเองปั่น
มีมีมีตามีอะไรไหมเนี่ย
ทำมาทำมีเอามาเอามาผสมกัน ทำไมทำหูทำตาทำแบบนี้แหละ
ตอนแรกผมจะสัมภาษณ์นะครับนี่ทำไม อาจารย์แกสะสมแบบนี้นะครับ ผมมาสะดุดนี่เข้าอะครับนี่ ก็เลยไม่สัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์นี่ดีกว่า ดู น่ากลัว ถ้าผมเข้ามาห้องนี้คนเดียวผมไม่มาแล้วเนี่ย อาจารย์แล้วแล้วแล้ว แล้วเนี่ย หมายเห็นบ้างไหมกับเนี่ยที่ว่าสีผึ้งผีอะไรเนี่ย มีไม้เห็นบ้างไหม
มาใช่ไหม
มามามีไหมมีมาไหม
มานะ
มาฮะฮะมาเลย
เฮียเฮียมาไหมใช่ไหม
ใช่
มามาอยู่ด้วยกันนี่แหละอยู่ในนี่แหละอยู่ในขี้ผึ้งนี่แหละ
อาจารย์เห็นไหมเนี่ยเคยเห็นไหม
แต่ออกมาให้อาจารย์เห็นอยู่เรื่อยแต่คนอื่นไม่เห็นนั่นนะ
เป็น
ส่วนคนอื่นไม่มีคาถาครอบคลุม
มามามาเป็นผีหรือมาเป็นคน
มามาเป็นคน อืม
กี่คนเนี่ยนี่นี่ต้องเจ็ดนะฮะ
เจ็ดคนเจ็ดคน
ฟังดูนะครับ
เจ็ดคนเข้ามาอยู่ในนี้
ใช้ วิจารณญาณนะครับ แต่ถามว่า อาจารย์ทำทำแบบนี้กี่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 หุ่นแล้วเนี่ยทำหุ่นแบบนี้กี่คู่แล้ว
คู่เดียวแค่นี้สองหุ่นอันนี้นะ
คู่นี้นะ ใช้ได้ตลอดเลยไง
ใช้ได้ตลอดใช้ได้ทั้งปีทั้งชาติเลย
อันอันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย
ใช้ได้ตลอดใช้ได้
เอาเหรอถ้าผม
เอาหุ่นเนี่ยหุ่นเก่าเนี่ยทำได้ตลอด
ถ้าผม
ใครมาก็เอาหุ่นนี้กำทำทำได้ตลอด
เหรอ
อ่า
ถ้าเกิด
สวดตัวใหม่ใส่ตัวนี้ละสวด
ก็คนอื่นใครที่มี เมียน้อยมีผัวน้อยอะไรงี้ใช้ทุนตัวนี้เรียกกลับคืนมาได้หมด
ใช่หุ่นตัวนี้แล้วกลับขึ้นมาได้
อ่ะแล้วนางกวักนี่ล่ะนางกวักที่ใช้ไม่ดีกว่าเหรอเนี่ย
นำกวกก็ใช่เหมือนกับกวก
ไม่ดีกว่าเหรอ
กวกใช้กวกกวกมาช่วยกันเหลือช่วยช่วยเหลือกัน
หรือ อันนี้กวักคงยังไม่พอละต้องใช้แบบนี้ช่วยใช่ไหมเนี่ย
ใช้ตัวนี้ช่วยกวกเท่ากันกวกให้มาช่วยช่วยพร้อมกัน ให้มาสอง
ทำฟรีเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอ้ แล้วอาจารย์มีคาถาควบคุม
ควบคุม
สิ่งในนี้หรือเนี่ยในเนี้ยสิ่งในเนี้ยมีหรือ
ควบคุมไว้ไม่ให้ออกเพ่นพ่านทั้งไหน
มีหรือ
ควบคุมไว้ไม่ให้เพ่นพ่านทั้งไหนให้อยู่ปกติอยู่ตรงนี้ถ้าไม่เรียกไม่ต้องออกเรียกก็ค่อยออกไป
โอ้
นี่นะถ้าไม่เรียกไม่ออก
ไม่ต้องเรียกนะ
อ่าไม่
ผมไม่อยากเห็น
ไม่ต้องเรียกนั่นนะ
ไม่อยากเห็น อ้าวนะครับ
อืม
หุ่นนี้ก็เรียกหุ่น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 ก็เหมือนหุ่นเรียกให้ คู่ที่
ผัวเมีย
แตกแยกก็มาคืนดีกัน
นั่นนะ
ก็ดีนะครับดูแล้ว ไม่มีพิษมีภัยเนาะหุ่นนี้เนาะ ไม่กวนใครเนาะ
ไม่กวนใครทั้งหมด
ไม่กวนผมละมั้ง
ไม่กวนใครทั้งนั้น
เนาะอย่าอย่าให้ตามผมไปนะต้องเจ็ดโอ้โหต้องเจ็ดป่าช้าเนี่ย
อืมเจ็ดประชานั่นนะ
ผสมขี้ผึ้งเจ็ดป่าช้าไง
เจ็ดเมนวัด
โอ้โห
เจ็ดเมน
ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยอย่างกับลูกกอกเลย อ่ะนะครับเดี๋ยว
ต่อ
คลิปหน้านะครับค้นหาผี เดี๋ยวเราก็ ไปหาที่ที่คิดว่าน่าจะมีผี นะครับท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับบางทีรอบๆนี่นี่ ดูนะครับรอบๆอาจจะได้ยินหรือได้ยินอะไรก็แล้วแต่นะครับดูเอานะครับ นะครับดูเอานะครับ แต่ผมเมื่อกี้ก็ดับดับติดติดอะไรก็ไม่รู้กว่าจะได้ทำได้นะครับ ต้องขอขมานี่ครับนี่จุดธูป นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ บางคนไม่เชื่อลบหลู่ นะครับได้ดี เจอดีทุกคนนะครับผมไม่ลบหลู่นะ อาจารย์ครับก็ ก็เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไป กันอีกที่ใหม่เนาะ อันนี้ดูแล้วก็น่ากลัวแล้วมันดึกแล้วด้วย ครับ คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ